มาแล้วมาแล้ว สวัสดีตอนเช้านะคะ เพื่อนๆที่รักทุกคน สวยมากเลย สวยงามมากเลย ตัวใหญ่ด้วย อาหารเช้าวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ทำ ข้าวโอ๊ตค่ะ ต้มข้าวโอ๊ตค่ะ น้ำชา ต้มน้ำทำน้ำชานะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ ชา ข้าวโอ๊ตได้พอดี ปิดเตา เสิร์ฟ มาดูทางนี้ วาฟเฟิลร้อนๆ กุกกี้ วันที่หิมะตก ในวันที่หิมะตก มาแล้ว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  โอ้ยน้อง Look at that. Love, love, oh love. เอ้ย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 
Okay.
Better? Why is it better?
Move. There's a line snapped.
Snapped?
ฟังพอรู้
Alexa, add pickles to shopping list.
คุกกี้ ดูคุกกี้ จะเอียงซ้ายจะเอียงขวา หนูก็ได้สบายสบายเย็นดีค่ะมามี โอ้ย เนาะ
Never saw bread look so black.
This is also a weird game. Do you put bread dough in something like this and then pull a lever that like
นลิน หยุดเรียนเพราะ
I think that's that'd be a big bakery.
ว่าหิมะค่ะ ทางโรงเรียนโทร มาบอกว่าหยุด 1 วัน
Then they have to cheese bread.
เพราะว่าเนี่ยค่ะ หิมะตกค่ะ คุกกี้ย่ำบนน้ำแข็ง <laughs> น้ำแข็งกรอบป๊อปป๊อปป๊อปคุกกี้ดีใจใหญ่เลย คุกกี้ <laughs> น้ำแข็งนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำแข็ง น้องแม่ น้องหมาเพิ่นเดินบนหิมะแล้วมันดังกุ๊บกุ๊บกุ๊บเพิ่นเลย <laughs> สนุกใหญ่เลย Come on แก หิมะได้หยุดตกค่ะ แม่บ้านกับพ่อบ้านก็ออกมากวาดหิมะคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ ทางเดิน วันนี้หิมะตกแล้วก็ฝนตกออกมาเป็นน้ำแข็งเวลากวาดหิมะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆค่ะ หิมะก็จะออกว่าประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้เนี่ยออกประมาณนี้ กวาดหิมะกันค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ หิมะเป็นน้ำแข็งค่ะเพื่อนๆค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ หนาวเย็น อ่าอ่าอ่า อืม อืม Go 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 girl go go. Come on girl, hurry up. Hurry up girl. Come on Cookie. Come on back girl. Come on, go see daddy. Come on, come. Daddy, come on. Come on, girl. Uh-oh, come on. Uh-oh.